อือหือ ฮัลโหล พระเจ้าโอ้ย โอ้ยโอ้ย เป็นยังไงเป็นยังไงดูดูดู อือหือ น้ำจิ้มแจ่ว ปลาแดก พริกป่นนะข้าวคั่วนี่มันหอมนะหอมไป3บ้าน8บ้าน อือหือ นี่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  ขาดไม่ได้เลย ปลาร้าจ้าโอ้ย อืม อือหือ นี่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  บักนาว ใส่บักนาวลงไป จิก2หน่วย อือหือ อันนี้นี่นี่หอม กับ ผักชีฝรั่ง สักหน่อย อือหือ อือหือ ซีมเบิง พอ อือหือ ไม่อ้วน บอกเลยมันย่างจน เนื้อมันเนี่ย น้ำมันเนี่ย อือหือมันออกไปหมดแล้ว อือหือ อือหือ อันนี้มอขู่ย่างนะ ไม่ใช่สิคอหมูย่าง น้องเฟิร์สน้องเฟิร์สดูอยู่ไหม อือหือ เอานี่หั่นแค่พอเป็นพิธี นี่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 อันนี้นี่นี่ พอเป็นพิธี ไหนไหนดูดูดู พอ อันนี้ฝากน้องเฟิร์ส นิกกิ๊กเฟิร์สนะ นี่ดูโอ้โหดูชิ้นมันชิ้นมัน พอไหมพอไหมมาอือหือ